ก็มีหลายท่านร้องขอมา ว่าอยากให้พาไปชมหน่อยว่าตอนนี้พุทธคยาในช่วงที่ไม่มีคนไทยเป็นอย่างไรเงียบเหงาบ้างหรือไม่ มีความแตกต่างจากสมัยก่อนมีโควิดหรือไม่นะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าเป็นบรรยากาศพุทธคยา ในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ก็ประมาณได้ประมาณสัก2 ปีนะที่เรา ไม่ได้ มาที่พุทธคยาเป็นช่วงที่คนไทยชาวพุทธไม่ได้กลับมาที่พุทธคยา การกลับมาที่พุทธคยาในครั้งนี้ณขณะนี้นะInternational Flight ก็คือสายการบินระหว่างประเทศในเชิงพาณิชย์เนี่ยยังไม่ได้รับอนุญาต เห็นว่าจะอนุญาตอีกทีหนึ่งในวันที่ 27 มีนาคม 2565 และอาจารย์มาได้อย่างไร นะก็มีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งเขาได้บอกไว้นะว่าไม่อนุญาต ให้ International Flight ก็คือสายการบินเชิงพาณิชย์เนี่ยบินเข้ามาในประเทศอินเดียเนื่องจากเป็นการระมัดระวังเรื่องของโควิด แต่ว่า ยกเว้นนะยกเว้นเป็นinternational ประเภท cargo หรือเป็น international พิเศษ ที่ได้รับการอนุมัติพิเศษจาก DGCA นะก็คืออธิบดีกรมการบินพลเรือนของอินเดีย ซึ่งสายการบินที่ได้รับการอนุมัติพิเศษเนี่ย ก็คือ Air India เพราะฉะนั้น Air India บินได้นะสายการบินที่เป็นสายการบินเชิงพาณิชย์อื่นๆก็โดน cancel กันตลอดเวลาแต่ถ้าเบื่อสายการบินของ Air India บินได้นะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงอย่างที่เห็นในภาพ ก็คือว่าเป็นช่วงที่ไม่มี นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวพุทธจากทั่วโลก มาเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นก็เลย ค่อนข้างจะเงียบสงบนะไม่มีผู้รบกวน วิเวกกายวิเวกใจวิเวกอารมณ์ไปทางไหนมันก็ไม่ได้มีผู้คน แตกต่างจากสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยก็ ไปไหนก็คนเยอะแยะนะมาพุทธคยาคนเยอะไปหมด ปัจจุบันนี้ก็ ค่อนข้างจะได้ความเป็นส่วนตัวมากวิเวกมากนะสามารถนั่งสมาธิ สามารถเดินจงกรมได้โดยที่ ค่อนข้างจะเงียบสงบ วิเวกพิเศษดี ก็นำภาพบรรยากาศมาฝาก เอาพูดแค่นี้พอพูดไม่ค่อยเก่งไม่รู้จะคุยอะไรก็เดี๋ยวดูภาพประกอบเอาแล้วกัน
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรมย์ ธรรมใดท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจาว่าสาธุสัตว์